สวัสดีครับ ผมนายคงทัศน์สมณีเลขที่39นะครับ ผมจะมาพูดอธิบายเรื่องข้อที่1นะครับ ทอดลูกเต๋าที่เที่ยงตรง2ลูก1ครั้งจงหาความน่าเป็น ที่ผลบวกของแต้มบนหน้าลูกเต๋าทั้งสองจะน้อยกว่า7ลูกหนึ่งมี6หน้านะ แล้วอันนี้เขาให้มา2ลูกแต่ว่าทอย1ครั้ง เราก็จะ ลูกหนึ่งมี6ครั้งแล้วก็เขียนไปเลยครับ6ครั้ง กับอีกลูกที่2ก็มี6ครั้ง เอ้ยมี6หน้าครับขอโทษครับ ดังนั้น NS เราก็จะได้เป็น36ครับ ส่วนแล้วต่อไปเราไปหาค่า e กันนะครับ ค่า e คือ ค่าที่เราสนใจครับ อันดับแรกก็จะมี ลูกที่1ลูกที่1หน้าที่1นะครับแล้วก็ลูกที่2หน้าที่2เอ้ย หน้าที่1ลูกที่2นะครับ ในนี้คือจำนวนที่บวกได้ บวกกันทั้งสองหน้า แล้ว ไม่ถึง7นะครับ ก็จะมี1กับ1ครับแล้วก็1กับ2แล้วก็1กับ3 1กับ4 1กับ5 2กับ1 2กับ2 2กับ3 2กับ4 3กับ1 3กับ2 3กับ3 3กับ4กับ1 4กับ2 5กับ1จำนวนทั้งสองที่ผมได้ กล่าวไปนะครับ ก็คือ จำนวนทั้งสองข้าง เอ้ยจำนวนทั้งสองลูกที่บวกรวมกันแล้ว ได้ค่า น้อยกว่า7นะครับ จำนวนทั้งหมดจะมีอยู่15ลูกนะครับที่บวกกันแล้วได้ไปถึง7ส่วนจำนวนทั้งหมด ก็คือ จำนวนทั้งหมดจะได้เป็น36ลูกนะครับ แล้วตามสูตร NE ส่วน NS นะครับ จำนวน NE คือจำนวนที่เราสนใจ NS คือจำนวนทั้งหมด จำนวนที่เราสนใจมีอยู่15ลูกนะครับ ส่วน NS คือจำนวนทั้งหมดก็36ลูกครับ แล้วถ้าสองตัวนี้เราเห็นได้ว่า เอา3ตัดได้ครับ แล้วก็เอา15แล้วก็เอา3มาตัด15ได้5ครับ แล้วเอา3ตัด36ก็ได้12ดังนั้นจะได้คำตอบเป็น5/12ครับขอบคุณครับ